การฝึกซ้อมเย็นวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ
วันนี้ได้พื้นที่ใหม่ มีโคลน ไม่ใช่เขาเรียกอะไรดินเหนียว ดินเหนียวก้อนใหญ่ๆ <laughs> มันก็เลยวิ่งยากสักนิดนึง แต่ก็โอเคค่ะ แบบรูปแบบใหม่ พื้นที่ใหม่ได้ลองที่ใหม่
ของป้าแก่เลยครับ
ของป้าวันนี้รู้สึกว่า วิ่งขึ้นเนินดีขึ้น
อืม
ไม่เหนื่อย
อืมอืม
ไม่เหนื่อยเหมือนครั้งก่อน
ทั้งที่เราขึ้นเขามาตอนเช้าแล้ว
ๆใช่ทั้งที่เมื่อเช้าไปเขาหัวนาคมา
คือความจริงเราคิดว่าเราน่าจะล้าแล้วเราไม่ไหวกับพี่ไก่ตั้งใจว่าวันนี้จะมาเดินนะจริงๆแล้วจะมาเดินแต่กลายเป็นว่ามาวิ่ง
หนึ่งครั้ง เมื่อเช้าหนึ่งรอบ
<laughs> แล้วก็วิ่งได้ ก็ยังรู้สึกว่าเออทำไมวิ่งได้วะ
บางจุกหลังจากที่ ผ่าตัดเอ็นไขว้หน้ามาปีกว่าฟื้นฟูฝึกซ้อมกัน วันนี้น่าจะเป็น ครั้งแรก ๆที่ได้ ออกสนามซ้อมไหม
ใช่ครับผม
อืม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 
เป็นยังไงบ้างครับ
ใช่
ก็วันนี้ เตรียมตัวเพื่อจะแข่งในเดือนหน้าของ ภูเก็ตอัลตร้าเทรล จำลองเหตุการณ์หมด
ระยะเท่าไหร่ครับ
ทั้งสนามแล้วก็อุปกรณ์ เตรียมความพร้อมเสมือนจริงในวันแข่งขันก็รู้สึกว่า สู้กับอุปสรรคตัวเรา สิ่งของไม่ว่าไม้พูเป้น้ำ
ของใหม่ที่ต้องเรียนรู้
จากเที่ยวทิ้งห่างหายไปนานก็ลำบากนิดหน่อย
อืมใช่ใช่ใช่
และเป็นยังไงบ้างครับ พอได้มาทดลองอุปกรณ์ต่างๆ กับเส้นทางที่เราฝึกซ้อมกันเมื่อสักครู่ครับ
ก็รู้สึกว่า
กำลังแขนขาหรือส่วนไหนที่ ต้องปรับปรุงแก้ไขพัฒนากันต่อ
ของพี่ก้อยนี่น่าจะระบบการหายใจ
ของผมก็
ยังมีแบบหายใจไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่
ระบบการหายใจแล้วก็ ส่วนขาที่ต้องฟื้นฟูอีก แล้วก็น่อง เพราะว่าทิ้งช่วงไปเยอะพอสมควร ไม่ได้ฝึกหนักขนาดนี้ก็ประมาณเกือบปีแล้ว
ของป้าน่าจะเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อขาอีกนิดหน่อยค่ะเพราะว่า ช่วงเวลา ขึ้นเนิน
อืม
ต้องขอเพิ่มส่วนนี้ค่ะแล้วก็ ตอนลง ตอนลงดาวฮิลขอ ต้องฝึกอีกนิดหน่อยค่ะเพราะว่าตอนนี้ยังกลัวกลัวเข่าจะเจ็บก็เลยยังไม่กล้าที่จะลงน้ำหนักเยอะตอนนี้ค่ะตอนนี้ขอ save ก่อนค่ะ แต่ขอจบแบบไม่เจ็บ
โอเคครับผมก็เป็น 3 คนที่จะมีรายการแข่งในเดือนหน้า ทั้งคีรีวงศ์และก็อัลตร้าภูเก็ตนะครับผมก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเรา Sport Science By Coach Son Running Team ในกลุ่มสายเทรลกันต่อไปในคลิป หน้านะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับ